แค่เรา
สวัสดีครับ
จะมีแค่เรานี่แหละ
สวัสดีครับ โทษนะครับโทษนะครับ
สีชุดหนูเด่นจังเลย
ใช่
เขียวเหนียวซับเวอร์
สีชุดโอมชุดนี้คือที่สุด เขียวมิ้นท์
แล้วเป็นคน request มาเองด้วย
ที่ถูกต้อง
อันนี้
ว่าอยากได้ชุดนี้
ยังไม่
ไม่ได้
เอาเหรอ
อมจิมมี่ยังมา
น่ารักมาก อันนี้ก็โอ๊ยข้างบน
พร้อมนะคะ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
Final แล้วเนาะยาวนานเหมือนกัน ซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
<laughs> เฮียก่อนแล้วกัน
ก็รู้สึก
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการมากฮะสมคำแบบล่ำลือนะครับผมงาน final ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะโชว์อะไรนะครับผมแล้วก็เราได้ยกแบบ
อืม
exhibition หรือว่า costume ของเรามาให้ถ่ายรูปกันหน้างานด้วยแล้วก็มีของต่างๆของทางซีรีส์แบบเยอะมากที่น่ารักแบบน่าเก็บสะสมมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้
ใช
ที่จะได้ดู EP
่
14 กลับมาแบบดูกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
ใช่วันนี้คนมาดูเยอะมากเลยครับหลายพันเลยแล้วก็มาดูพร้อมกัน <laughs> มาดูพร้อมกันเป็น ครั้งสุดท้ายของซีรีส์ข้ามฟ้าก็วันนี้ก็จะได้ ส่งตัวละคร กลับไป นะครับ
เย่
<laughs> หลังจากที่ไม่ได้ส่งมานานส่งล่าสุดก็คือ เมื่อไหร่อ่ะ
โหนานนาน 2-3ปี
นิ่งเฮียแล้วมั้งครับ <laughs> นานมากแล้วไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ แบบมี feel ส่งตัวละครมานานแล้ววันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่เป็นความทรงจำดีๆของชีวิต ครับ
คนอื่นนะคะลูก โอ้เหรอคะ
ครับผม เกี่ยวกับตอนสุดท้ายใช่ไหมก็รู้สึกใจหายพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมาเป็นปีเลยเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็
ใช่
เชื่อว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละคร มากอยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องส่งตัวละครกลับซีรีส์แล้วอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่โอมส่งตัวละครกลับซีรีส์เพราะว่ายังไม่ค่อยได้มีแบบ
ไม่เคยมี feel นี้เนอะ
ยังไม่เคยมี
อืม
ประสบการณ์การส่งตัวละครกลับเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
โอเค
ก็ลองดู
<laughs> ก็ลองดูนะครับผมก็
เออเข้าใจว่า
อันนี้ก็ส่งไปไม่กี่ครั้งเหมือนกัน
เออส่งไปครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นปนใจหายนะครับผมพร้อมไปกับทุกคนเลยครับ ย่า
จิมมี่รอดชีวิตไปจนถึง EP นี้นะคะ
โอ้
ที่ไม่โดนหนักทุเรียนไม่โดนอะไรมาใช่ไหม
ก็ ดีครับดีครับก็เดินตลาดก็ใส่แว่นดำกับปิดแมส
ในชีวิตจริงเหรอ
ในชีวิตจริง มีแบบว่าเมื่อกี้ hi bye มาแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินมาแล้วก็อย่างนี้ใส่เรา
เขาแกล้งกัน
เข้าใจแล้ว
เขาแกล้ง
ซึ่งจะมีแบบว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เขาเรียกว่าตีบทแตกไง
ตีบทแตกเรา
ถูก
ขอบคุณมากเลยที่ไม่ชอบรามินเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมแสดงได้ดีครับขอบคุณครับ
ปรบมือครับปรบมือ
มันเคี้ยวอ่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้คือเราจะทิ้งบทนี้แล้วนะ
ก็โหจริงๆรามินนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมรักเขามากเลยอะผมรู้สึกว่าผมกับเขาได้เรียนรู้แบ่งปัน อะไรในชีวิตเยอะ แล้วก็ตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ สภาวะจิตใจและอารมณ์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่า เราภูมิใจในตัวเองอะที่พาเขามาถึงฝั่งฝันได้อะพาเขามาถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอาจจะ
ยังไม่ส่งตัวละครยัง
ฮะอ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวละคร
จะไปแล้วอ่ะจะไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะส่งตัวละครตอนขึ้นเวทีของงานวันนี้แหละ จะพาเขามาดูบรรยากาศหนึ่งที แล้วเดี๋ยววันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่แบบเราจะได้คุยกันกับรามิน ครับประมาณนี้
อ่ะฝั่งเจเจค่ะ
ครับผมจริงๆก็รู้สึกอยากเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดบนเวทีบนตอนที่จะได้ดู Final EP พร้อมๆกับทุกคนครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบโหเผื่อแป๊บเดียวมันก็ถึง EP 14 แล้วอะมันจบไปมากเลย เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความทรงจำกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทั้งที่แบบว่าตาม ตอนไปถ่ายเองหรือว่าตอนงานต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดครับ ใช่
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนแล้วก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรเหมือนกับได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ออกกองด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้พูดคุยด้วยกันได้เล่นด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์จากที่แบบเราเป็น นักแสดงค่ายเดียวกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมันสนิทขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นสนิทกับผมเปล่าแต่ผมสนิท คนอื่นไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้เล่นกับทั้ง 5 คนนี้ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดีใช่ก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันก็
ร้องไห้
ไม่ร้องเอาจริงๆเมื่อกี้นั่งพี่ๆเขา
นั่งบิว
ไม่พี่ๆเขาพี่แฟนคลับเขาแบบเดินมาไฮบาร์หรือแบบมาถ่ายรูปก็รู้สึกแบบแบบ แอบรู้สึกแบบ เขาเรียกรู้สึกแบบจะร้องเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แบบ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ฮะ เดี๋ยวต้องไปดูใน ใช่
คนละร้อง
ใช่
คนละร้องคนละร้อง
อย่าเปิดแล้วกันเดี๋ยวกลัวตามใช่ก็รู้สึกว่า ดีใจครับผมที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยครับผมใช่ก็ผูกพัน
มีอะไรจะบอกตัวละครที่เราเล่นไหมคะจะเริ่มจากใครดี โอมแล้วกัน
โอมอีกแล้วเหรอ
โอมอีกแล้วเหรอ
ก็ได้ อ๋อได้นะครับสำหรับตัวเพจไทยหรือว่าเพจที่นะครับผมที่นูนิวตั้งชื่อ
ชอบมากเพที่
นะครับผม ก็จะเก๋ๆนิดนึงนะครับผมก็ เอาขอไม่ซีเรียสมากเลยกันจะขอบอกว่าเป็นตัวละครที่ชุดสวยทุกชุดเลยนี่ชอบมากขอบคุณทีมสไตลิสต์มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ก็เป็นตัวละครที่มีความคล้ายอมอยู่ก็คือแบบจะเก็บกดนิดนึง
เฮ้ยไม่ควรเก็บกดหรอ
เป็น
เอาจริงเหรอเพิ่งรู้
เป็นดูไม่ออกเหรอ
ก็เลยใส่สีฉูดฉาดมาเลยวันนี้
เออ
วันนี้มาปลดแอกตัวเองเหรอ
นะครับมา express ตัวเองนิดนึงนะครับ
โอเคครับ
วันนี้ได้
ผมก็
Express
ความสดใสหน่อย
วันนี้ก็สดใสหน่อยนะครับผมก็หม่นมาทั้งซีรีส์แล้วไม่เคยมีความสุขเลย
โกรธอะไรปะเนี่ย
แรงมาก
เราดูวันนี้เราดูวันนี้
โอ้ย
ใครทำให้คุณไม่มีความสุขไหนบอกมา
อย่าให้ต้องพูด
พ่อนะพ่อไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อ
พ่อเรา
ด้วยเหอะ
เอาด้วยเหรอ
เกี่ยวหน่อย
เกี่ยวหน่อยเหรอ
เกี่ยวหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันในซีรีส์ละกันก็วันนี้จะมาสดใสนะครับผมก็รักนะเพทายก็เดี๋ยวจะคิดถึงบ่อยๆนะครับยา
เออ
อะไรประมาณนี้นะครับผม
จิมมี่อะค่ะ
ครับโหรามินโหจริงๆอยากพูดซีเรียสมากเลยแต่ว่าอย่าพูดซีเรียสเลยเนาะ
ได้หมดซีเรียสได้
ซีเรียสได้แต่สั้นๆ
อย่าร้องไห้พอ
เดี๋ยวเราดูบนเวทีนะ
อ๋ออย่าร้องไห้แล้วกัน
อย่าร้องไห้พอ
อ๋อ
ใครเปิดนะ
สรุปร้องตรงนี้เลย
สรุปตรงนี้เลย
ตั้งแต่สองสื่อ
นะครับเป็นสำเดี่ยวเลยไหมถ้างั้น ครับถ้าตัวรามินก็พูดสั้นๆรวมๆก็ประมาณว่าขอบคุณที่เข้ามาสอนอะไรจิมมี่หลายๆอย่างแล้วกันเนาะ เราได้อ่านบทแล้วมันทำให้เราสะท้อนถึง เราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยแหละ ถึงทั้งเรื่องแบบการ set goal ของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีแรง drive motivation เขาสูงมากอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ สุดท้ายเราก็มาเรียนรู้ในชีวิตเราก็เรียนรู้นิสัยจากตัวละครที่ตัวเองเล่นเองด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็กลายเป็นว่าก็วันนี้แหละเป็นวันที่ต้องส่งเขาแล้วแล้วก็พูดได้แค่ว่าขอบคุณที่สอนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่ได้เคยอยู่คุยเป็นเพื่อนกันในยามที่ไม่มีใคร ในช่วงที่เตรียมข้ามฟ้ามาเนี่ยครับประมาณนี้
แต่ตัวละครนี้ค่อนข้างโหด
อืม
ค่อนข้างโหดค่อนข้างโหด
กับการที่เราจะต้องไปเล่น
ใช่ครับ
เป็นเขาอะ
ตอนนี้ สองเรื่องต่อกันเลยครับของดูมันดิซอมไวเวอร์
อ่า
กับตัวข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเราถ่ายต่อกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ตัวละครมีความโหดเหี้ยมเหมือนกันเลยครับในด้านการแสดงเนาะ โอ้ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ประมาณนั้นก็ถือว่าสนุกดีครับสนุกดีเป็นอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆท้าทายในชีวิตดีครับครับพี่ตีต่อเลยครับ
เดี๋ยวนั้นการแสดง
ฮะส่งให้เลย เรียกชื่อด้วย
เราเล่น
ก็ พูดสั้นๆละกันก็รู้สึกว่าชารันเป็นตัวละครที่สอนอะไรซีพฤกษ์หลายอย่างครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าวินัยความอดทนหรือการฝึกฝนทำการบ้านต่างๆนานาเพราะเราก็แบบว่าห่างหายกับซีรีส์แบบฟอร์มยักษ์หรือการที่เราถ่ายทุก week ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้หลายอย่างซึ่งเอาชีวิตส่วนตัวไปเยอะเหมือนกัน
ครับครับครับ
ครับผมก็รู้สึกสนุกดี
เราต่างรู้สึกครับ
จริง อันนี้ระบายระบาย
สนุกดีแล้วเอาละอันนี้ระบาย
ระบายหรือเปล่า
ไม่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาทำงานก็อยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดในฉบับของเรามากที่สุดครับผมมันก็ต้องใช้เวลาชีวิตของเราอยู่แล้วเราก็ต้อง balance ชีวิตให้ดีครับผมก็สนุกมากๆครับผม
นิวครับ
อ่ะตาหนูตาหนู
ก็ อยากบอกอะไรคณินก็ขอบคุณคณินมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วจริงๆอยู่ มานานมากแล้วด้วย3ปีเพราะว่าเราก็ตั้งแต่ pilot ตัวแรกๆเลยนานมากแล้วเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอมา3ปีเนาะแต่ตอนนั้นก็จะเป็นคณินเวอร์ชันเด็กๆหน่อยแต่ตอนนี้จะเป็นคณินเวอร์ชันที่โตแล้วแล้วก็แซบแล้วด้วยใช่คณินได้ให้อะไรได้ทำให้ทุกคนเห็น มุมที่อาจจะไม่เคยเห็นนุนิวเป็นแบบนั้นแต่อยากบอกว่ามันเป็นคณินนะครับมัน <laughs> บางอย่างอาจจะ
แปลว่าคณินสอนให้ลูกนิวแซ่บเหรอลูก
ก็ใช่ครับ
ว่าแล้ว
ไม่ใช่เป็นตัวหนูเลย
ไม่ใช่เลยครับตัวจริงไม่ได้เป็นคนแซ่บแบบนั้นอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าคณินคือ
ปลดแอกหนูอ่ะ
เรียกเขาว่าปลดแอก
ทำให้หนูเป็นคนโซะมากขึ้น
ทำให้นิวโตขึ้นเยอะเลยได้ทำให้ skill หลายๆอย่างของนุนิวพัฒนาขึ้นเยอะแล้วก็สอนอะไร ผมเยอะมากเหมือนกันก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาก็จะไม่มีวันลืมเลยครับเป็น character ที่ ยากแล้วก็ถ้า ห่างหายกันไปนานต้องคิดถึงแน่ๆ
อีกหนึ่งที
ครับผมก็ตัวละครเจมส์ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่น้อยแต่มากนะครับหมายถึงว่าในการปรากฏตัวแต่ละครั้งในข้ามฟ้ามันก็จะมี Impact เนาะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน เป็นตัวแทนของประชาชนคนหนึ่งแหละครับที่แบบว่าอยากเรียกร้องอะไรที่เรียกร้องสิทธิ์ให้ประชาชนด้วยกันอยากให้ คนข้างบนหรือว่าคนที่มีอำนาจจัดการมองเห็นถึงเรื่องปัญหาของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราตระหนักอะไรหลายๆอย่างนะครับนึกถึงแบบตัวเองสมัยเรียนมหาลัยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกว่าขอบคุณเจแล้วกันครับที่ทำให้เราแบบได้กลับมาคิดอะไรได้หลายๆอย่างมากขึ้นครับใช่
ครับก็ถ้าเนทอยากบอกอะไรคาวินก็คงจะเป็นว่า คือถ้าคาวินเปรียบเสมือนเพื่อนผมก็คงจะเป็นเพื่อนที่ต่างกันสุดขั้วมากมากๆเพราะว่าจาก การแต่งกายแล้วก็อึดอัดมากๆหายใจไม่ออกทุกซีนเลยครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมไม่เป็นคนที่แบบแต่งตัวมีชิ้นอะไรขนาดนี้เลยแล้วก็พูดมากด้วยตัวผมเองใช่ แต่คาวินแล้วพอเราสวมบทคาวินแล้วแบบมันต้อง improvise อ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆคือจะรู้สึกว่าแบบมันก็ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาเป็นแบบนี้
ปล่อยเขาวิ่งอยู่เงียบๆ
ปล่อยเขาเป็นแบบนี้เถอะใช่ใช่แต่ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณคาวินเหมือนกันที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่า ผมไม่เคยได้รับบท character ที่นิ่งขนาดนี้มาก่อนใช่ก็เลยรู้สึกว่าทำการบ้านหนักเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะท้าทายผมเหมือนกันก็จะเก็บเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันครับผมใช่กับคาวิน
ขอบคุณตัวละครไปแล้วอยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่เขาแบบร่วมเดินทางกับเรา
ม
ตัวแทนตัวแทน
อันนี้หนูแล้วก็
ท่านชายท่านชาย
<laughs> ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยหรือว่า inter fan ด้วยนะครับ ที่ร่วมเดินทางกับพวกเราทั้ง 6 คนแล้วก็มีน้องคริสกับ ปลายฟ้าด้วยครับ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆรวมพี่บอลชอนชาครีอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวพวกเราทุกคน แล้วก็ซีรีส์ของเราทุกคนนะครับ หลายๆคนก็ อยู่รอมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้ว บางคนก็แบบอาจจะเพิ่งมาดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่คอย support หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะคอยปั่นเทรนให้ทุกอาทิตย์ แล้วก็คอยแบบไปส่งกำลังใจให้ในทุกๆคิวที่เรามีการถ่ายทำ ก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าซีรีส์จบไปแล้ว ทุกคนก็ จะยังไม่หายไปจากเราเนาะยังอยากให้ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าหลายๆ ผมเห็นนะว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบมี feel อยากจะรอให้มันจบแล้วค่อยดู ซึ่งตอนเนี้ยทำได้แล้ว หลังจากวันนี้ไปดูได้แล้วครับ ไม่ต้องรอแล้วนะ <laughs> มันมาครบหมดแล้วนะครับไปดูได้เลยขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ